ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงของชาวราศีพฤษภ การงานรุ่ง การเงินปัง เช็คดวงครึ่งเดือนหลังกันค่ะกับชาวราศีพฤษภ มาดูกันว่าหมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีพฤษภในระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนนี้ไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงาน แสงแห่งความสำเร็จเริ่มมาเยือนในชีวิต ความก้าวหน้า ความสมหวังจะเริ่มทยอยเข้ามาในชีวิต แถมการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยผลแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้คุณยิ้มหน้าบานโดยอัตโนมัติไปเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินมีเกณฑ์รวยขึ้นอีกระดับ ความรวยไม่เข้าใครออกใคร อยู่ดีๆ จะมาก็มาแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ ส่วนดวงเรื่องความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์รักมั่นคงอบอุ่น เหมือนอยู่ในเตาผิงไฟ แค่อยู่ใกล้กันก็รู้สึกอบอุ่นใจ สบายใจ มีความสุข คนโสด มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์รักครั้งใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ